แซด ที หนึ่งห้าห้า พัทนะคะ เครื่องยนต์รับประกันสามปีนะคะ ขอบคุณคุณพ่อนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะ น้องชายจากอำเภอชำสูงจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดินทางมารับรับไปพร้อมกับขุบย่ำนานะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์คูโบต้านะคะ แซด ที หนึ่งห้าห้า พัทโครงตานก เอ็น ที หนึ่งหก หางยาวค่ะ ลูกค้าก็เป็น ลูกค้าเก่าของที่ร้านนะคะ วันนี้เดินทางมารับเพิ่มหนึ่งชุดนะคะ ไม่พอใช้งานนะคะ ตัวนี้ ราคาเครื่องยนต์ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะสำหรับ แซด ที หนึ่งห้าห้า พัทนะคะ ราคาโครงนะคะ ถ้าเป็น เอ็น ที หนึ่งหก หางยาวแบบนี้ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทจ้า ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านสมคิดการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนผ่านไฟแนนซ์ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ สารสารคาม ยโสธร ขอนแก่นนะคะ สามารถผ่อนได้ ตอนนี้ลูกค้ารับไปพร้อมกับขุบย่ำนานะคะ แซด ที หนึ่งห้าห้าค่ะ